เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอเคมา วันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าคือ หลังจากที่ผมได้ไปเล่นโหมด อี เอ็กซ์ สอง มาก็ได้เข้าใจเลยว่าด่าน Nightmare สาม ยังไม่ได้เล่นนะครับ คือตอนนี้ผมจะเข้าไปให้ดูว่าด่าน Nightmare สามเป็นยังไงนะ ส่วนคนที่ผ่านมาแล้วก็ ก็ดีนะครับ ตัวคุณเก่งมากเลย ซึ่งผมก็ได้แค่นี้แหละ เอาตัว damage ขึ้นมาแล้วก็ ใส่เกราะตัว heal ใหม่นะ ก็ ดีขึ้นระดับหนึ่งนะ แต่ว่าก็ต้องไป ลองดูว่าด่าน Nightmare มันจะเป็นยังไงดิ เอ้ย Nightmare สองนะครับ คือ Nightmare หนึ่งอ่ะ ผมเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เว้ย Nightmare สองยังไม่ได้เข้านะ เขาให้เวลหกสิบ คือแนะนำว่าเวลหกสิบจะผ่านพอดี ซึ่งผมเวลห้าสิบสาม แล้วทำไม อยากผ่านเข้าใจปะ ไปเลยดิ Nightmare นะ คือเอาจริงบ้านด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลยกูจะไป Nightmare แล้ว ก็ขอเลย ขอน้ำนะ ชีรอบที่แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยคือแม่งโคตรกาก เพราะฉะนั้นเราจะลองเปลี่ยนเป็นตัว sup หรือไม่ก็ ตัว sup ไปแหละ ถ้าใช้ตัวนี้มันเจ็ดพัน เจ็ดพันสาม ตัวนี้สองดาวแต่เจ็ดพันเองเหรอวะ อ่า อ่า ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้แจกโล่นะครับ ไป part นี้มาแบบไวๆนะ เออ <laughs> เปิดมาไวๆ โอเค เปิดมาก็เจอตัวนี้เลยนะครับ ตัวฮีโร่ โอ้ย โอ้ โห โดนซัดมา หมอเลือดเลยครึ่งหนึ่ง กลับโคตรเกรียน ดีนะเพราะว่า เอื้อ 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 โอ้โห ดอกละห้าพัน ไม่รอด โอเค โอเค ยอมแพ้ ยอมแพ้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดองด่านธรรมดาดังนะ ด่านธรรมดาด่านสามผมยังไม่ผ่านนะ เดี๋ยวเข้าไปดู เย็กหนึ่งด่านสามนะครับ นี่ เอ๊ะเราจะเอาตัวแจกโล่ไปนะ damage จะขาดไปเยอะนะ เพราะว่าตัว damage มีแค่สองตัว ตอนแรกมีสาม แต่ทำไมอ่ะ ผมจะผ่านให้ได้ โอเค คือตอนนี้ด้วยความที่เราเอาตัวโล่มาเนี่ย damage เราจะขาดไปค่อนข้างเยอะนะ ทำให้เราไม่สามารถที่จะ เสริม damage ทุกตัวได้นะ ผมจะเอาน้องมาแจกโล่แทนนะ เพราะว่าเพิ่มโอกาสรอดให้ตัวที่โดนตัวนี้ล่อ แล้วก็ต้องจำเป็นต้องตีเอาโล่ออก เอ้ย เอาสะท้อนออก เห็นไหมเนี่ยโล่ก็ save ระดับหนึ่งนะ คือไอ้สองตัวนะยังไงให้ skill แรงเท่ามอนได้อะต่อไปผมจะเหลือสองตัวสู้กับสี่ตัว เอ้ยยังไม่จบ เนี่ยคือตีธรรมดาตัวนี้เบาอะแต่ skill ตัวนี้ค่อนข้างแรง อ่านี่ผมรู้แล้วจุดอ่อนของเอื้อ เอื้อ <laughs> กำลังจะพูดเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยวลอง retry ลอง retry นะ โอเคมาเราลอง retry โดยผมจะเปลี่ยนตัวเนี้ยให้กลายเป็นตัวนี้ เราจะลองดูว่าถ้าเราให้ตัวเนี้ยแจก แจกไอเนี้ย แจกเพิ่มโจมตีมันจะดีเท่าอันนี้ไหมนะ โอเคลองเปลี่ยน เอช พี ให้ตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้บางสุดในตีนะ แต่คือผมอยากให้หมออยู่นานๆเนี่ยถ้าหมออยู่แป๊บเดียวมัน มันไม่คุ้มกับที่เอาหมอลงมาเออเข้าใจปะ อันนี้ก็อัพได้อยู่ อันนี้ก็เออลืมใส่ช่างมันกัน แต่ว่าไม่ใช่ชุดเดิมนะเป็นชุดใหม่ ชุดที่ใส่ก่อเออพูดให้งงทำไมวะเนี่ย เห็นไหมใส่ เอช พี มาก็โหช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะตัวซ้ายมือเอ้ยขวามือ หมอกับตัวนี้นะ มีสะท้อนกลับอีกนะเอือโอ้โหสองพันเห็นมันมีอันนี้ เนี่ยเข้าไปเจอน้องเอเลน่าอันตีไหลอ่ะคือยังไงก็ตายหมดอ่ะ คนผมจะมาหาวิธีผ่านด่านไปพร้อมกันโอเคไม่ผ่านละออกเลยเหลือแค่หมอยังไงก็ไม่ฆ่าใครไม่ได้ ออกก่อนออกก่อน <laughs> ว่าจะมาหาให้ดูว่ามันจะผ่านไหมแม่งกูอยากเอาชนะเลยวะคือเข้าใจว่าจิตวิญญาณของคนไม่ยอมแพ้มัน มันหยุดผมไม่ได้หรอกไอ้แค่นี้ โอเคเดี๋ยวผมหาวิธีก่อนนะอ๋อนี่เราทัชแคนได้เราใส่ไปเลย โอเคซ้อนสามชั้นละเราไปดูไหนที่มัน ซ้อนกันได้อีก ที่ผมอยากอัพอัพเวลนะ แต่ก็คือเข้าใจป่ะผมอยากให้มันมีสักอันอ่ะเป็นสี่อัน เพราะอย่างที่เราเห็นในด่านอ่ะคือมันมีมันมีบางด่านที่ใช้ถึงสี่ decoy อันเดียวกัน ถ้าเราเอาอันที่มันไม่ได้อัพมาไปใส่ก็กากอ่ะเออ เออเมื่อกี้ใช้ด่านน้ำใช่ไหมผมจะลองอัพน้ำให้มันขึ้นเยอะๆนะหนึ่งสองสาม สี่ อันนี้คืออะไร speed อันนี้ defense เออ defense ก็น่าสนใจนะ เอ ดี วี อันนี้หลบ defense อันนี้ฟันกัน skill อ่าเราลอง ลอง boost ลอง boost ใช้เงินเยอะปะวะไอ้นี้มัน touch can ได้ เบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาออกสองอัน ออกสองอัน ได้สองเวล ถ้าอัพขึ้นมาเลย ตังเกือบหมดตูด โอ้มันเท่า speed เลยอะแต่ว่าอันนี้ตีบวกแล้วไงมันเลยดีกว่า ต่อไปผมจะมาขายเกียร์นะครับ ขายจากต่ำไปสูง ก็ติ๊กขายเลย อ่าขั้นสองละเราก็จะเอาเอาไว้นี่แหละขั้นสองเอาไว้ขั้นหนึ่งออกได้หมื่นหนึ่ง กลายเป็นสามหมื่น อ่ะอย่างต่อมาเราจะลองเพิ่ม level item นะครับก็คือไอ้พวกเกียร์ที่เราใส่ให้ตัวละครแหละ อ่าเราดูตัวแรกเลยก็คืออินาเซนะ อันนี้บอกวิธีผ่านด่านนะเนี่ยเออ อินาเซใส่เซตสี่นะบวกหกทุกอันบวกสามช่องโอเคแล้วนะ คือจะบวกสิบห้าเลยมันเปลืองไง อ่าตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ใส่ defense สี่ resist สอง resist เอามากัน skill เราบวกไปสัก หกขั้นเป็นไง เอ้ยเลยเลยเลยกูจะเอาแค่หกขั้นเลย โอ้โหแค่นี้ก็แปะแล้วอะสองสี่หกโอเค หกขั้นพอนะหกขั้นให้มันเปิดข้างล่างทั้งสามอันนะเนี่ย ไม่เขาจะเขียนอยู่ว่าบวกกี่อันถึงจะเปิด ถ้าอย่างละสามอัน โอ้แต่ตังเริ่มหลอยล่อแล้ววะเอ้ยล่อยหลอหลอยล่อโอ้โห ลิ้นพันหมดละ ตัวนี้คือเป็นเซตที่ดีที่สุดตั้งแต่ปั้นไอตัวพวกนี้มาเลยก็คือเซตนี้แหละ คือผมให้ Harvest Moon ทุกอย่างที่มีอ่ะคือแบบดีที่สุดแล้วในบรรดาทุกตัวที่มี พยายามให้ตัวนี้เป็นตัวโจมตีหลักไงแต่มันตีช้าเฉย เราไปดูหมอ คุณหมอเนี่ยใส่เป็นเซตป้องกันสีม่วงนะเอาหาย คือคุณหมออ่ะมีสีม่วงแล้วสามอันใช่ไหมแต่เป็นเซตสามซึ่งใส่เลือดมานิดหน่อยเพราะกลัวหมอตาย ถ้าใส่ defense บทหมอก็จะบางแต่ว่ามีป้องกันเยอะ เอาไงดีวะ ผมจะเติมให้มันเป็นเวลสิบเท่ากัน ลองลอง เติมให้มันเป็นเวลสิบ คือจริงๆอ่ะแค่บางทีเรา boost เกียร์นิดหน่อยมันผ่านด่านได้เลยนะเว้ยผมเคยลองในด่านธรรมดา เออตันด่านแล้วก็เพิ่มเกียร์แล้วแม่งผ่านด้วย เอาได้แค่นี้หรอวะเหลือหกพันละโอเคไปลองใหม่อีเวนต์หนึ่งเอาให้มันรอดนะ รอดนี่ก็คือได้สุ่มพอดีนะเพราะผมมีแปดใบละไอเนี่ยได้สองใบก็คือพอสุ่มละแล้วก็มีเพชรอยู่อะไม่ต้องใช้นี่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยน item นี้เป็นที่เราอัพเมื่อกี้สมุด stat ดีกว่าถึงประมาณเกือบสามเท่า ตัวนี้เราจะลอง อ่า เอางี้ดีวะ คือตัวฮิวอะตัวเดียวพอแล้วเพราะมันฮิวหมูแต่ถ้าเอาตัวนี้มามันฮิวเดียวฮิวเดียวแต่แรง ไม่ค่อยคุ้มอะฮิวเดียวแต่แรง ปรับโจมตี เพิ่มโล่ อ่ะลองเพิ่มโล่ไหม ไม่ก็เอาโจมตีไม่แหละ กูจะวนไปวนมาทำไมวะ พาละสิบนาทีนี่แม่งเลยมาละโอเค ผมไปตัดซอยไงมันก็สั้นนะเดี๋ยวต่อสู้ผมจะข้ามแล้วกันนะข้ามแบบเร็วๆเหมือนที่เคยทำ part ที่แล้วก็ตายตัวนี้แรงละ โอ้โหมันทีเดียวตายเลยอะ เอาแจกโล่ดีป่าวะคือถ้าไม่ครบสี่ตัวไม่น่าผ่านออกก่อนเลย ขออภัยทุกคนด้วยนะครับมันอาจจะนานไปหน่อยโอเคเรามาลองใหม่ที่เราจะมาลอง เปลี่ยนตัวนี้ออกแล้วก็เอา เอาตัวเสริมเกราะมาแทน อันนี้เป็นบัฟโจมตีนะเมื่อกี้เราเอาเสริมเกราะ ดูดิจะรอดไหม อินาเสะไม่ตีแรงวะ โอ้ดูดิ อ่าโล save ชีวิต ไม่ save ละ มันตีตัวเดียวกันน่ะ restart ไม่ ผมจะทำยังไงให้ได้ให้หมอไม่ตาย เพราะว่าหมอจำเป็นกับทีมที่สุดละ ถ้าตัว damage ตายตอนหนึ่งคงจะโอเคนะ แต่ว่า ไม่อยากให้ใครตายอ่ะเราตัว นะเพราะว่าเราไปแล้วมันตีตัวมันจะตี อยู่วะ โอเค ต่อไปไม่รอดละ เจอน้อง เอเลน่ายังไงก็ไม่รอด เออผมจะบอกจุดอ่อนนะในด่านอีเวนต์อะถ้าตัวไอเนี้ยมัน buff ตัวไหนอะตัวที่มี เอฟเฟกต์ buff อะจะไอนี่เว้ย ถ้าเราตีอะจะโดนสะท้อน damage ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ผมไม่เคยอ่าน เนี่ยเนี่ยถ้าเราตีตัวเนี้ย ตัวนี้จะโดน damage ไปนิดหน่อยนะ แต่ก็ ว่าไม่ผ่านวะยังไงดีวะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้คลิปมันยาวแล้วอะ
Two thousand years later.
ผม refresh เลยไม่ได้ ไม่ได้ หมอเลือดน้อยเกินไป โอเค ความพยายามไม่ได้วะ คือเข้าใจไหมว่ามันเป็นเกม อาร์ พี จี อ่ะ คือเลเวลมีผลต่อทุกอย่างอ่ะ โอเค สุ่มเลยดีกว่า เอ้ยมันลีลาว่ะไอ้ Darkness มาสุ่มเลย เนี่ยผมมีอยู่แปดใบนะแลกมาเออ แล้วก็ คือไอ้รอบที่แล้วผมสุ่มไปแล้วนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูตัว เนี่ยได้ตัวนี้มา เป็นโจมตีปะใช่ แต่ skill นี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะ เออถึงจะ คือ ulti มันให้แค่ตัวเองอ่ะ แล้วอันนี้ก็ลดก็จริงอ่ะ แต่มันอยู่แป๊บเดียวสอง turn คือถ้าเราโดนซ้อน turn เรื่อยๆอ่ะ อันนี้ก็ไร้ค่าเลยนะ แค่สอง turn แต่มันดีตรงที่ว่าถ้าตีธรรมดาเนี่ยมันติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็ ดีเลยนะ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่บอก ไม่บอกก็ติดไหมนะ แต่ก็ไม่รู้ โอเคมา สุ่มเลย ผมจะรอบนี้ผมอยากได้อินาเซะนะ เพราะว่า รู้สึกว่าสะท้อนนี่จำเป็นว่ะ คืออะไรน่าโกงก็จริงอะแต่ว่าก็มีคนเขียนบอกแล้วนะว่ามันไม่สุดอะตีบอสไม่ค่อยเหมาะ ใช่ ถ้าเป็นบอสตัวเดียวตีไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นด่านที่มอนเยอะอะผมว่าเหมาะ แต่ช่างมัน อยากเห็น อยากเห็นไอ้นี่มันทำยังไง เออ อยากเห็นบันดอ อ่ะ หกสิบดอนะ อีกหกสิบดอผมจะ เอะการันตี เอส เอส อาร์ ลองดูมันจะติดไหมอินาเซะ ออกม่วงนี่คือผมดวงดีสัสๆเลยนะเนี่ย เออ มึงจะออกม่วงสอง part ไม่ได้ เอ้ย ออกม่วงสอง part เถอะ ออกไม่ได้ก็ไม่ออกเลยวะ หมุนมาครบจบคือกด มาเหอะ ม่วงได้ไหม เฮ้ย ม่วงจิ
水着なんかつけるより、生まれたままの姿になって、あなたと一緒に大海原を泳ぎ回りたいわ。
และออกเป็นตัวอะไรวะผมเคยเห็นอันนี้แล้วปะ ซูเปอร์มูนไหมเนี่ยไม่ใช่ โอ้โหได้น้อง น้องเอลีน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ได้สามสามตัวเลยนะเนี่ยเพราะกิจกรรมแจกสองสองอันใช่ไหมได้หนึ่งดาว ได้นี่อีกหนึ่งอัน what the fuck เฮ้ยต้องออกสองตัวแล้วเปล่าออกสองตัวแล้วเปล่า เฮ้ยต้องออกสองตัวดีวะ มันต้องมีหลอกในหน้าแบบเรทหนึ่งเปอร์เซ็นต์หลุดมาอะไรเงี้ยเออ ต้องมีคนดวงดีอยู่นั่นอยู่บ้างแล้วนะ แต่จะไปรู้ใช่ไหมเออไม่มีละ เอ้ย นะโอเคได้มาก็ โอเคเดี๋ยวมาอัพดาวไปใช้เลยแล้วกัน ที่รอบรอบสุดท้ายละเดี๋ยวดูผมอัพดาวมันจะผ่านไหมนะ คือถ้าอัพดาวเนี่ย stat ขึ้นเยอะคนค่อนข้างเยอะ แต่ต่างพอไหมนี่อีกเรื่อง โอ้สามดาวนี่เท่าอินาเซ ล่างแจกฟรีเลยนะ โอ้เนี่ย cooldown skill ลดด้วยเห็นปะโอ้โหเหลือหนึ่งวิ what the fuck บ้าพูดผิด ลิสบอน cooldown เดี๋ยวนะลิสบอน skill หาอะไรวะ อ๋ออันนี้ cooldown สองวิเฮ้ยเหลือ cooldown หนึ่งวิก็ กดได้เรื่อยๆอะดิ ใช่ปะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่แล้วก็ ulti ลดเหลือสามวิ ulti ถามว่าจำเป็นไหมอ่ะมันกดทีเดียวมันก็ใช้เรื่อยๆไงคือเราไม่จำเป็นต้องมาซีเรื่อง ulti อัพเลย stat ขึ้นเยอะมากนะดูดิกลายเป็นเจ็ดพันเลยอ่ะ ผมว่ารอบนี้ผมผ่านนะเชื่อป่ะถ้าผมไปเล่นด่าน กูบอกอย่างนี้กี่รอบแล้ววะ อ่ะรอบนี้มันต้องผ่านอ่ะเออคือ buff buff ขนาดนี้แล้วอ่ะ โอ้โหโดยอินาเซเก็บหมด ก็ใครที่รับชมมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับถ้าจะดีอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับเราได้ไอ้นี่มาใช่ไหม อ่า Summer Rush อาจจะใส่ชุดให้น้องหน่อย ได้มาเยอะ อ่าใส่ตามอีเวนต์นะเปลี่ยนทุก part อ่าใครหวังว่าจะให้ผมไม่ใส่ชุดวันเกิดน้องนะบอกเลยเสียใจ ใส่ไม่ได้ช่องบิน อ่ะไหนลองเอ็กท่าสิ อ่าสวยมากครับ ไปละ บ๊ายบาย